เพื่อความ
ช็อตนี้ขึ้นช็อต2นะครับ
ลุ้น
เอาแล้วหุย
ไปถนน
อะไร ทำไมอ่ะ ทำไม โอ้ดีอันนี้ดีอ่ะ เลยลูกกากช้างไปแล้วครับเท่ากับว่าตอนนี้
อยู่ ได้อยู่
ติดต้นไม้หน่อยดิ
เอาแล้วไง
แซมมึงชนกันนะเหอะขอร้องสมานฉันท์นะ เสียคนละ นิดหน่อย
รีบอ่ะอ้าว
มันก็ไม่ได้ดีนะ
ดีนะ
กูตามมันไม่ทันแล้วกูไม่ออนอ่ะ มันเสี่ยงเกินว่ะ แล้วทีนี้มันก็จะไปขึ้นห่างกับกูสาม โอ้โห ดับฝัน ดับฝันน่ะถอยถอย
ถอยมา ถอย
เอาละครับหลุมนี้ ช็อตสำคัญครับ
อย่างน้อยผมว่าต้องเกมแพงคือวางไปกดดันคู่แข่งก่อน ถึงจะแบบ
แล้วเป็นมือหนึ่งเรื่องการชิปอยู่แล้วด้วย อยู่ที่จิตใจล้วนๆฮะ แล้วดูดีด้วยอ่ะ
โอ้ยสวย
แล้วไปออนกดดันแล้วครับ
แค่ลุ้นเสมอ
ถ้ากูพัดลั่น
มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วมึงพูดเป็นการ์ตูน ช็อต8กักเต่า เฮ้ย ไม่เอา โอเคค้าง ยังมีลุ้นกันบ้านเยอะอยู่
เอากันเลยเหรอเต๋า
เอาอีกแล้วตั้งใจอีกแล้วไม่ต้องตั้งใจ วงกิฟหนึ่ง
ไม่เอา
ลงนิดนึง
บักโจ เป็นสนุกเกอร์เลยฮะ จำออกข้างหน้า
กูเป็นคนเมเมง
ขวาขวา